สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมบ้านสวน ดี ไอ วาย นะครับ วันนี้ผมจะมาทำห้องน้ำแบบไม่มีเสานะทุกคน ทำที่บ้านสวนนะครับ บ้านสวนของผมเอง นี่ครับผมจะก่อบล็อกแบบสลับหัวสลับท้ายนะครับ แล้วจะมีเหล็กดามไว้ด้วยนะครับ เพราะว่ากันไม่ให้มันทรุด ไม่ให้มันโยก ไม่ให้มัน ไม่ให้มันโยก ไม่ให้มันทรุดได้นะครับ นี่ครับ ไม่รู้จะทรุดหรือเปล่านะครับ ทุกคน ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ จะดูว่ามันจะทรุดหรือเปล่าครับ อัปเดตวันที่สองครับ นี่ครับ ก่อขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ มีเสาเอ็นนะครับ เสา เสาข้างใน เสาหลบอยู่ข้างในนะครับ ไม่รู้ว่าจะทรุดหรือเปล่านะ ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ มีเสาทั้งสี่เสาเลยครับ เป็นไม้ มันเป็นที่ล็อกไม้ครับ ไม่ให้มันหลังคามันปลิวไปได้ นี่ครับ ห้องน้ำหมาแหงน ทรงโมเดิร์น บล็อกสลับ ไม่มีเสานอก มีแต่เสาข้างใน อัปเดตวันที่สามครับ นี่ครับ ใส่หลังคาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็มาถึงเทพื้นนะครับทุกคน นี่ครับ สองคูณสองนะครับ นี่ครับ ไม่กว้าง ไม่ ไม่ ไม่ใหญ่มาก ไม่เล็กมากครับ พอดีหนึ่งคน ห้องน้ำบ้านสวนครับ สวยงามตามท้องเรื่อง นี่ครับ วันที่สี่ผมเรียบร้อยนะครับ ปูกระเบื้อง แล้ววันนี้จ้างช่างพิเศษมายาแนวกระเบื้องสีขาวด้วยนะครับ ห้องน้ำบ้านสวนสวยๆครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ